ส่วนในรายของเทนฮากเนี่ยผมชื่นชอบเทนฮาก มามานานพอสมควรนะครับตั้งแต่ปีที่เขาพาเข้าไปรอบรองได้ผมยังจำได้ที่ผ่านยูเว่ผ่านมาดริดแล้วก็ไปตายเพราะสเปอร์ปีนั้นน่ะผมค่อนข้างว้าวโอเคแหละว่านักเตะของอาแจ็กซ์เนี่ยดีมาผมไม่แน่ใจมันมันโค้ชมันคนละคนใช่ไหมพี่อ้ำปีที่เข้าชิงกับเราอ่ะ ไม่ใช่เทนฮากใช่ไหม
หมายถึงยูโรป้าใช่ไหม
ใช่พี่ผมไม่แน่ใจ
ยูโร ยูโรป้าน่าจะไม่ใช่เทนฮากปะ
ใช่ใช่รู้สึกว่า
คิด
เทน
เทนฮากมา
ว่าไม่ใช่นะ
เทนฮากมามาต่อปีเพราะตอนแรก
ฮากน่าจะมาหลังจากนั้นอ่ะเทนฮากมาคุมปีสองพันสิบเจ็ด
ใช่ตอนแรก ใช่ใช่เพราะเทนฮากคุมทเวนเต้มาก่อนผมจำไม่ผิดนะจะทเวนเต้หรือทีมนั้นไม่รู้ทเวนเต้ใช่ไหม
ใช่ อู เอ่ออูเทรคอูเทรคครับ
อ๋ออูเทรคก็ซิอูเทรคโอเคผมจำไม่ได้ชื่อมันข้างหน้าไม่คล้ายกันแต่พอเขามาคุมต่อเขาก็ทำให้แบบเขาทำให้เดอริกเดยองโอนาน่าอะไรพวกเนี้ยเติบโตขึ้นแล้วก็ทำให้อาแจ็กซ์เนี่ย
ใช่อูเทรค
แม่งดีขึ้นมาคือเป็นการสร้างระบบเยาวชนให้โอกาสนักเตะแล้วก็ระบบแผนการเล่นการเล่นบอลของอาแจ็กซ์ แม่งสวยมากคือในยุคนั้นน่ะลาเซ่โชนเดยองเดลิกฟันเดอร์เบกยุคนั้นน่ะ ผมว่าเป็นยุคที่ดีมากแล้วผมเชื่อว่าถ้าเขาเข้ามาคุมแมนยูนะโอเคแหละว่ายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในลีกใหญ่เลยเคยแค่เป็นผู้ช่วยของเป๊ป กัวเดียล่าในทีมสำรองเท่านั้น แล้วก็ได้คุมแบบในทีมอาแจ็กซ์ตอนเป็นนักเตะก็ไม่ได้โด่งดังอะไรแต่ ผมเชื่อว่าถ้าเขามาคุมแมนยูไนเต็ดเขาจะทำให้ระบบการเล่นของยูครับพี่
ปีเตอร์บอส
เออปีเตอร์บอส
ปีเตอร์บอสอะ
อ่าปีเตอร์บอส
อ๋อปีเตอร์บอสใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีเตอร์บอสแล้วไม่ใช่ปีเตอร์เบนซ์อันนี้คือปีเตอร์บอส
อืม
อ่ามีมีหลายปีเตอร์นะ
เนอะเยอะจัง
มันต้องจริงๆโบสมันไม่ใช่ปีเตอร์โบสมันต้องเพเตอร์โบสไม่เหรอวะ
เพเตอร์เพเตอร์
เพเตอร์เพเตอร์บอส
เตอร์บอส
ใช่ป่ะ
เอตเตอร์บอส
เพเตอร์โบสของไอ้เบนซ์อะปีเตอร์เบนซ์อะไรถูกแล้ว
ปีเตอร์เบน
<laughs> นั่นแหละครับก็ผมเลยมองว่าเทนฮากอะดูแล้วโอเคเพราะว่าต่อให้เขาจะเสียนักเตะไปเยอะขนาดไหนแต่เทนฮากก็สามารถที่จะเอานักเตะอาจจะจะซื้อมาบ้างดึงจากเยาวชนเข้ามาบ้างก็ปั้นขึ้นมาได้ตลอดอย่างเช่นแอนโทนีอย่างเงี้ยโหตอนนี้ฟอร์มดีมากที่ฟอร์มดีจากโอลิมปิกมาปีนี้ก็คือแบบ ฟอร์มดีกับอาแจ็กซ์เช่นเคยแล้วก็อาแจ็กซ์ปีนี้คือแม่งฟอร์มโหดมากเสียประตูโคตรน้อยยิงเป็นร้อยลูกแล้วทุกรายการในฤดูกาลนี้แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะเว้ยว่าโอเคแหละ อาจจะแบบไม่ได้อยู่กลุ่มแข็งมากแต่การที่คุณสามารถที่เป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ดอร์ทมุนด์ไปอยู่เป็นรองแชมป์กลุ่มได้แล้วยิงแบบเยอะมากๆสำหรับอาแจ็กซ์เนี่ยผมว่า เขาก็พิสูจน์ตัวเองเห็นเหมือนกันนะว่ารายการใหญ่ๆอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเทนฮากก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเทนฮากมันดูดูเหมาะกว่าดูสุขุมดู ดูแล้วแบบดู character แม่งได้แล้วก็ดูแบบจากระบบแผนการเล่นของเทนฮากผมว่าแม่งมันดูเข้ากับแมนยูมากกว่าพอชถึงแม้ว่าพอชจะจะเคยคุมจากพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะแต่ส่วนตัวผมผมชอบเทนฮากมากกว่าอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะ
เทนฮากเทนฮากเนี่ยผมมองว่าฝีมือดีไหมดีแต่คุณอย่าลืมว่าบารมีเขาแทบจะไม่มีในในวงการฟุตบอลลีกใหญ่เลยถูกป่ะเขาไม่เคยคุมอ่ะเพราะฉะนั้นเขามาเสร็จปั๊บคุณคิดว่าเขาจะมีบารมีเท่ากับพวก รังนิกเหรอโซชามันยังได้แบบอดีตยังได้เซอร์หนุนหลังนึกออกป่ะ มันยังมี อดีตกับแมนยูไงเทนฮากไม่มีเลยนะเทนฮากมาผมกลัวจะเป็นเหมือนแฟรงค์เดอร์บัวตอนคุมอินเตอร์อะเก่งไหมจริงๆมันก็ทุกโค้ชทุกคนที่มาถึงระดับนี้ได้มันต้องมีฝีมือกันอยู่แล้วแหละเทนฮากอาจจะเก่งกว่าเดอร์บัวอ่าเนี่ยผมไม่เถียงแต่ว่าเรื่องบารมีตอนคุมอ่ะผมว่ามันสำคัญมากจะมาคุมแมนยูได้เหรอจะฟังนักเตะทุกคนจะฟังเหรอนี่ขนาดระดับแบบสูงๆมามูรินโญ่นี่นักเตะแมนยูบางคนยังไม่ฟังเลยแล้วบอร์ด จะมีไปเถียงกับบอร์ดได้ขนาดมูรินโญ่ยังขอบอร์ดบอร์ดยังไม่เต็มที่ให้ให้ขนาดนั้นเลยจะไปทำอะไรได้อะใช่ป่ะผมว่ามันยากในจุดนี้มันต้องคำนึงถึงจุดพวกนี้ด้วยผมว่าแมนยูอ่ะมันมันเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆมันต้องแก้ตั้งแต่รากเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้เราง่ายที่สุดก็คือเราโทษโค้ชว่าโค้ชคนนี้ไม่เก่งเปลี่ยนแมนยูเปลี่ยนโค้ชมาเยอะมากนะจะสิบปีแล้วเนี่ยสิบปีอ่ะเปลี่ยนโค้ชมากี่คนแล้วว่ามันไม่เคยดีสักคนอ่ะ ผมว่าเลิกไปมองว่าจุดเสียมันคือโค้ชแต่ให้มองจุดเสียมันคือพื้นฐานของวิธี ดำเนิน วิธีที่จะสร้างทีมฟุตบอล
scope เหลือแค่สองคนตามที่สื่อเขาบอกระหว่างพอช กับทาง เทนฮากถ้ามันต้องเลือกจริงๆเนี่ยมันมีมุมที่ผมก็เห็นด้วยกับหลายๆคนนะครับว่าถ้าถ้าต้องแบบเลือกเสี่ยงวัดใจสักคนน่ะถ้าต้องเสี่ยงจริงๆก็อยากจะลองไปทางเทนฮากมากกว่าคือผมผมไม่ค่อยอยากไปดูถูกความที่เขาประสบความสำเร็จกับลีกฮอลแลนด์นะครับเพราะบางคนก็จะบอกว่าโอ้โหได้แชมป์เอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ใครก็ทำได้
แข็งอืม
ถูกไหมเออผมว่าคุณเปรียบกับนักเตะก็ได้คือคนที่ได้เป็นนักเตะเก่งๆในฮอลแลนด์แต่ไม่ปังในพรีเมียร์ลีกมันก็มีเยอะนะอย่างเช่นมาเตย่าเคสมัน เมมฟิสเดอปายพวกเนี้ยแต่ก็อย่าลืมว่าพวกที่มันเป็นของแท้มันก็มีนะอย่างอาร์เยนร็อบเบนอย่างหลุยส์โซเรสพวกเนี้ย
ตลอด
ถูกไหมพวกนี้ที่มันเก่งจริงๆก็มีเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า อย่าไปบูลลี่กับที่ว่าโอ้แค่แชมป์ฮอลแลนด์แค่แชมป์ฮอลแลนด์มันจะไปไป work จริงเหรอผมผมรู้สึกว่าถ้าเขามาคุมจริงให้ดูเขาทำไปก่อนดีกว่ามันอาจจะมีมุม work ก็ได้อย่างโชเซ่มูรินโญ่ก็ประสบความสำเร็จกับทีมที่ไม่ได้อยู่ top five ลีกยุโรปก็คือลีกโปรตุเกสถูกไหมเขายังแบบพังงาดตัวเองขึ้นมาเป็นโค้ชกุนซือระดับ world class ได้ผมไม่อยากดูถูกเขาเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ถ้าถามผม โปเชติโน่อะ โปเชติโน่ได้เรื่องของประสบการณ์คุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาหลายปีนะครับแต่ผมว่าถ้าถามถึงถึงถึงสิ่งที่เรียกว่า เราตัดเรื่องของบารมีออกไปนะเพราะผมว่าสองคนนี้บารมียังไม่ได้ต่างกันมากก็คือแบบอยู่ในในในช่วงที่แบบ ผลงานดีมีฝีมือแววว่าจะไปได้สวยแต่เหลือขาดพวกเกี่ยวกับตาการันตีว่าโอ้คนนี้มันเป็นแบบ type แบบคล็อป type แบบเป๊ปอะไรพวกนี้มันมันต้องใช้เวลาในการสร้างอยู่เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดตัดเรื่องของบารมีไปที่ผมว่ามันพอๆกันเอาในเรื่องของแท็กติกแม้พอชจะมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแต่ถ้าเอาแท็กติกการเล่นเท่าที่ผมดูกุนซือทั้งสองคนน่ะผมแอบกลับคิดว่าฟุตบอลสไตล์ของเอริก เทนฮาก อาจจะเหมาะกับแมนยูชุดปัจจุบันมากกว่าก็ได้เพราะอะไรผมรู้สึกว่า สิ่งแรกอ่ะผมดูพอชก็คือ พอชไม่ได้ใช้ปีกธรรมชาติเก่ง จากที่ดูตอนคุมสเปอร์มานะ ส่วนใหญ่ แผนที่ไปได้สวยสมัยคุมสเปอร์คืออ่าอย่างเช่นปีที่แย่งแชมป์กับเลสเตอร์นะครับ ก็มีแบบไม่ได้แบบปีกธรรมชาติจ๋าขนาดนั้น หรือแม้แต่ปีที่แย่งแชมป์กับเชลซี ปีนั้นเล่นหลังสามด้วยซ้ำปีนั้นเล่นเป็นกองกลางเป็นเดมเบเล่กับวานยาม่าตัวรุกอันลี่เอริกเซนแล้วก็กองหน้าแฮร์รี่เคนปีนั้นซอนเฮมินยังไม่ได้ขึ้นมาเฉิดฉายเลย ถูกไหมซอนเฮมินขึ้นมาเฉิดฉายปีถัดมา แล้วตอนที่ซอนเฮมินขึ้นมาเฉิดฉายมันก็จะอารมณ์แบบเหมือนปีกปีกกึ่งกองหน้าคนหนึ่งแต่ผมว่าพอชไม่ใช่กุนซือประเภทที่แบบ ใช้ปีกธรรมชาติ ได้ได้คล่องขนาดนั้น ในขณะที่ของแมนยูคุณมีนักเตะอย่างเจดอนซานโชอยู่ แต่ผมดูเอริกเทนฮากคุมอาแจกอ่ะไม่ใช่แค่ปีนี้ แต่ผมดูตั้งแต่ปีที่พาเข้ารอบรอง ยู ซี แอล ผมว่าเทนฮากใช้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง พวกนี้ค่อนข้างเก่ง แล้วก็ขึ้นเกมวงกว้างค่อนข้างดี ใช้นักเตะริมเส้นได้ได้ได้เป็นประโยชน์ตลอดเวลาดูอย่างตอนปีที่เข้ารอบรอง คุณมีพวกเดวิดเนเรส คุณมีฮาคิมซีเยกพวกนี้ถูกไหมแล้วก็เหมือนที่พี่เบนพูดไปตอนแรก คือตอนนี้อองโตนี่ขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ผมรู้สึกว่ากับแมนยูที่ตำแหน่งริมเส้นเยอะๆ ปีกเยอะๆ และเป็นปีกที่ถนัดถนัดวงกว้างจริงๆอ่ะ ผมกลับรู้สึกว่าผมดูบอลของเทนฮากแล้ว แท็กติกอย่างเดียวนะ ผมว่าอาจจะเหมาะกับแมนยูมากกว่าพอชก็ได้ แม้พอชจะมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกก็ตาม
คือผมผมอะผมมาเลือกเทนฮากแล้วก็คืออย่างโปเชติโน่เนี่ยก็แน่นอนไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นโค้ชที่แย่นะแต่ คือถ้าถามมุมมองถ้าถามผมผมถ้าให้เดาใจบอร์ดแมนยูผมว่าบอร์ดแมนยูน่าจะเลือกพอช นะฮะ
คิด
แต่ว่าถ้า
ถ้าตามประวัติศาสตร์ใช่ไหมถ้าตามประวัติศาสตร์มา
ตามประวัติศาสตร์อันนี้ตามแบบ
<laughs>
<laughs> เดาจากการตัดสินใจที่ที่บอร์ดแมนยูเคยเป็นมาน่าจะเลือกพอชเพราะว่ารู้สึกเรียกว่าปลอดภัยหน่อยๆโดยเฉพาะอ่าเรื่องของประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่เคยคุมทีมมาแล้ว นะครับ แต่อย่างอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยนะฮะโอเคแหละคนอาจจะพูดถึงเรื่องของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอ่าเป็นแชมป์ถูกไหมฮะแต่ทีมที่เป็นแชมป์ นะส่วนหนึ่งอ่ะส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยคือการเล่นแล้วเขาจะต้องเจอกับทีมที่อ่อนกว่าแล้วเขาก็จะต้องบุกใส่แล้วเขาต้องเล่นงานนึกออกไหมครองบอลบุก ทำเรียกว่ามีมีเกมลุกที่มันหลากหลายเพื่อเล่นงานคู่ต่อสู้อ่ะ เขามีเรื่องตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะผมผมอาจจะไม่ได้ดูอาแจ็กซ์ตลอดแต่ว่าถ้ามีเวลาก็จะพยายามดูอาแจ็กซ์บ้างเพราะว่ามันถ้ามันว่างนะฮะ เพื่อที่จะได้ดูการพัฒนาของเทนฮากซึ่ง การที่เรียกว่าสามารถโชว์ฟอร์มได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกแบบจริงจังนะฮะแบบจริงๆจังๆเนี่ยระดับท็อปทีมเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก่อนหน้า คนอาจจะเคยพูดถึงว่าอ้าวแล้ว คือมันก็ไม่แน่เรื่องของลีกฮอลแลนด์ถูกไหมมันก็มีตาดีได้ตาร้ายเสียนะบางคนก็ทำได้ดีบางคนทำได้ดีในช่วงละเรียกว่าระยะหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างเช่นปีเตอร์บอสเงี้ยแล้วก็หลุดไปบ้างอะไรมันก็มีบ้างแต่ด้วยความที่เทนฮากเนี่ยเราเห็นมาแล้วนี่คือนี่คือครั้งที่สองแบบชัดๆเนาะในรายการฟุตบอลยุโรปที่เทนฮากเนี่ย โชว์ฟอร์มแข็งแกร่งถูกไหมคราวก่อนไปถึงรอบรองชนะเลิศเขาทำได้กับทีมชุดหนึ่ง
อืม อืมฮึ
แล้วก็ขายชุดนั้นไปถูกไหมแล้วก็ปั้นขึ้นมาใหม่ตอนนี้ในฤดูกาลนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน หกนัดก็คือแบบชนะหมดอ่ะก็มันก็แบบเป็นอีกระดับหนึ่งอ่ะที่มันก็น่าสนใจ นะครับคืออย่างในลีกฮอลแลนด์ผมอาจจะใช้คำว่าผมใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้หยิบมาเป็นเกณฑ์ขนาดนั้นแต่ผมพยายามดูในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซึ่ง มันก็เป็น factor อีกอันหนึ่งสำหรับทีมใหญ่เพราะว่าแมนยูก็ยังเป็นทีมใหญ่อยู่ถูกไหมเราก็ยังลุ้นในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ก็ต้องการเรียกว่าอะไรบางอย่างตรงนี้แต่ที่ผมกลัวที่สุด ที่ผมกลัวที่สุดนะการที่เทนฮากมาแมนยูอ่ะไม่รู้ว่านักเตะ ยังไงบ้าง คือแบบจะเรียกไงจะเชื่อไหมแล้ว พอเทนฮากเอาอย่างหนึ่งมาสอนแล้วนักเตะจะไปตามกับอะไรแบบนี้ไหม คือโอเคแหละบางคนอ่ะถ้าสมมติว่าวิธีการมันมันเจ๋งพอ ไม่ว่าจะประสบการณ์น้อยกว่าดูไม่ได้ประสบความสำเร็จมากกว่าแต่แบบวิธีการมันเจ๋งแล้วแบบเอ้ยนักเตะสนใจแล้วมันสอนกันได้มันก็จะไปกันได้ อันนี้ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่ง ถ้าถามผมเลือกผมก็เลือกเทนฮากแหละ นะครับ
ส่วนตัวผมก็เลือกเทนฮากมันเสี่ยงกว่าเว้ยไม่มีอะไรการันตีประสบการณ์ไม่มีบารมีไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แต่ที่ผมซื้อเทนฮากเพราะว่าถ้าคุณกล้าแต่งตั้งเทนฮากหมายความว่าคุณกล้าที่จะเสี่ยงกับรูปแบบบอลที่เป็นอนาคตมากๆเลย แล้วถ้าคุณทำแบบนั้นอ่ะมันแสดงว่าคุณถ้าไม่ทำโง่ๆนะแล้วมันโอกาสที่จะตัดสินโง่ๆมันน้อยลงเพราะว่าคุณมีคนอย่างรังคุณอุตส่าห์ดึงคนอย่างรังนิกเข้ามา หรือภาพออกป่ะมันเป็นโดมิโนนะภาพการตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะตัดสินใจเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำถูกต้องแล้ว คุณก็คงไม่เอาคนอย่างรังนิกเข้ามาป่วนอ่ะเพราะว่ารังนิกเข้ามาเขาบอกแล้วว่ากูกูต้องมีอำนาจด้วยกูต้องมีสิทธิ์มีเสียงในการออกออกความคิดเห็นด้วย กูต้องมีสัญญาในการที่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงทีมนี้ด้วยเพราะกูรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณตกลงโอเคกับสัญญาสองปีต่อไปแล้วอ่ะผมก็เลยรู้สึกโอเคบอร์ดบริหาร โดยเฉพาะริชาร์ดอาร์โนที่จะไม่มายุ่งเรื่องฟุตบอลแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้สึกว่าโอเคงั้นปล่อยให้เป็นมืออาชีพจัดการดีกว่าไหมอันนี้คือเป็นสัญญาณที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้พอรังนิกเข้ามาแล้วการตัดสินใจครั้งต่อมาเนี่ยถ้าจะแต่งตั้งเทนฮากเข้ามาแล้วคุณไม่มีแบบแผนเลยผมว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนั้นไม่น่าจะแย่เหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ ตัดสินใจตั้งเทนฮากน่าจะหมายความว่าคุณน่าจะยอมเดิมพันที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการคุณน่าจะยอมเดิมพันที่จะออกจาก comfort zone เดิมๆของแมนยู คุณน่าจะกล้าเสี่ยงและถ้าคุณจะเสี่ยง ด้วยความที่ตัวเองเป็นสโมสรที่มีผลกำไรมีการเงินมีการ เค พี ไอ เรื่องการเงินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณก็น่าจะต้องเสี่ยงแบบมีแบบแผนนะคือมันจะบังคับไปเองตามการตัดสินใจครับว่าถ้าคุณเลือกไปเสี่ยงแบบเนี้ย ถ้าคุณตัดสินใจจะไปแล้วนะแสดงว่าคุณน่าจะมั่นใจในระดับหนึ่งว่าคุณมีแผนงานรองรับไม่ใช่แบบตัดสินใจไปก่อนเหมือนตอนปลดฟานกาลแล้วเอามูรินโญ่มาตอนนั้นเนี่ยไม่มีแผนงานรองรับนะส่วนตัวผมมองอ่ะไม่มีแผนงานเลยนะครับคือเหมือนแบบอารมณ์แบบเฮ้ยห่างไกลแชมป์ว่ะไม่ได้แชมป์นานแล้วอยากได้แชมป์ใครอ่ะที่เป็นโค้ชที่ทำให้ได้แชมป์ แบบการันตีที่สุดมูรินโญ่ไงเข้าใจป่ะทั้งที่จริงๆถ้าคุณดูตามเหตุผลอื่นว่าแบบมันควรจะเอามาต่อกันไหมหรือว่ามันมันมันต่อเนื่องทีมมันจะต่อเนื่องได้ไหมระหว่างเปลี่ยนผู้จัดการทีม A มาเป็น B อ่ะ มันก็คือความต่างผู้จัดการทีมสองคนซึ่งฟานฮาวแบบกับมูรินโญ่นี่ต่างกันสุดขั้วมากในเรื่องของฟุตบอล เล่นกันคนละแบบมากๆนะครับมันก็เพิ่มความยากบนลงไปบนสนามว่าว่าว่าคุณจะทำได้ดีขนาดไหนนักเตะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วขนาดไหน นะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมก็เลือกเหมือนฟานหรือเหมือนเบนซ์จริงๆก็น่าจะคล้ายๆกันทุกคนนะว่า ถ้าจะแค่สองคนนี้จริงๆนะขอเสี่ยงวะ ขอเสี่ยงเห็นแมนยูออกจาก comfort zone ตัวเองขอเสี่ยงเห็นแมนยูไปทำการบ้านหลังบ้านมาดีๆแล้วก็มีแผนในการซื้อตัวเปลี่ยนแปลงนะแต่อาจจะต้องเปลี่ยนเยอะเลยนะเว้ย เพราะถามว่าบอลสไตล์ possession นักเตะเราหลายคนที่ถูกสร้างมาจนถึงปัจจุบันนี้นับถึงยุคโซชานะครับ มันไม่ได้ถูกซื้อมาเพื่อเล่นบอลสไตล์ possession เลยไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของบอลสไตล์ possession เลยถามว่านักเตะบางคนเล่นได้ไหมผมก็เชื่อว่านักเตะบางคนก็มีความสามารถพอจะเล่นได้แต่มันไม่ใช่ทุกคนแน่ๆมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ